สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน เช้าเนาะตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งคราวนี้เราจะพาไปเที่ยว ในที่ที่เราไปเท่าไหร่เราก็ไปไม่ถึงสักทีหนึ่งนั่นก็คือไปเลย
แต่เนื่องจากครั้งนี้เราไปหลายวันแล้วเราก็ไปหลายที่ แต่ละที่ก็สวยๆทั้งนั้นเลย เราไม่อยากให้ใครพลาดเลยแม้แต่ที่เดียวนะคะ เราก็จึงตัดแต่ละที่เนี่ยออกมาเป็นแต่ละ อี พี อี พี ก็ติดตามกันได้ในคลิปตามนี้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ
ตอนนี้สัมภาระทุกอย่าง <laughs> อยู่ในรถเรียบร้อย ไปเราออกจากบ้านหกโมงสี่สิบนาทีเดี๋ยวดูซิว่าจุดแรกที่เราจะไปนอนก็จะ <coughs> อยู่แถวแถว ภูกระดึงเนอะตรงนั้นก็เป็นที่พักที่ชื่อว่านอนนิ่งอิงดาวสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปเชียงคานจังหวัดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรเลยเลย ก็คือ ทุ่งทานตะวันตรงนี้ พิกัดนี้อยู่แถวแถวจังหวัดสระบุรีนะคะ ชื่อก็แบบบอกข้างหลังเลย ไร่คุณปู่ จริงๆเส้นนี้ทั้งเส้นน่ะ มีดอกทานตะวันเยอะมาก เมื่อกี้ก็ผ่านมาอันนึง แต่ว่าวิวสวยนะ แต่ว่าดอกทานตะวันเขาน้อยไปหน่อย ก็มาเจออันนี้ก็คือทุ่งใหญ่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า เขาบอกว่าไปเลยอ่ะมันไม่ไกลเดินไปก็ถึง นี่ไงเราก็จะเดินเข้าจังหวัดเลยแล้วเนี่ย เห็นไหม เดินจากเพชรบูรณ์ไม่ไกลเลย <laughs> ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ถึงเลยแล้วเพราะเพชรบูรณ์อยู่ตรงนี้เอง
อ่ะ จากเลยอ่ะเดินข้ามไปเพชรบูรณ์หน่อยสิ
อ่ะเดี๋ยวจะเดินกลับไปเพชรบูรณ์ เราเข้ามา พักแถวแถวภูป่าเปาะนะคะที่ค่ะแล้วก็ หินผางามที่เขาเรียกว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทย เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าที่พักก่อน ที่พักของเราชื่อ นอนนิ่งอิงดาวนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในมีอะไรยังไงบ้าง นี่พอเลี้ยวเข้ามาก็ มีจุด
ว้าว
จุดนี้ น่ารักเลย ถึงแล้วค่ะ นอนนิ่งอิงดาว เราลงจากรถมาก็มาเช็คอินตรงจุดจุดนี้ จุดนี้ก็จะเป็นทั้งจุดเช็คอินแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยจะทานอาหารก็คือมื้อเย็นมาทานที่นี่หรือคุณจะไปทานที่หน้าห้องคุณก็ได้
นะเมนูอาหารนะครับ
อ่าอาหารก็ง่ายๆเนาะแต่หมูกระทะเขามีนะ
มาถึงด้านในที่พักของเขาแล้วนะคะ ที่พักของเราเดี๋ยวเราเราเราดูที่พักของเราก่อน ที่พักของเราก็คือหลังนี้เป็นบ้านอิงผา ถ้าต้องการบ้านหลังที่มีห้องน้ำในตัว ก็คือเป็นต้องเป็นบ้านอิงผานะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำแบบง่ายๆ สไตล์ชนบท อ่า เราดูห้องของเราเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆบ้านเราบ้าง ทางด้านขวาก็จะเป็นต้นหญ้า มีภูเขาล้อมรอบ ส่วนหน้าห้องเราก็จะมีเต็นท์ ที่นี่นอกจากจะมีบ้านพักก็จะมีเต็นท์ เต็นท์ก็จะสาม สามหลังนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ใกล้ๆเลย เป็นห้องน้ำรวม ก็ดูสะอาดสะอ้านนะ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ที่เรียกว่าบ้านอิงดาว แต่ห้องนี้เสียอย่างเดียวคือไม่มีห้องน้ำในตัว เราก็เลยเลือกบ้านอิงผา เดี๋ยวเราจะไปภูป่าเปาะนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าฟูจิเมืองเลย วิธีขึ้นก็คือขับรถมาจอดที่ลานแล้วก็มาซื้อบัตรที่เต็นท์ตรงนี้นะคะ ด้านใน แล้วเขาก็จะให้คูปอง แบบนี้ ราคาก็คือคนละหกสิบบาทไปกลับ ขึ้นรถเปิดประทุนอย่างนี้
นี่
<laughs> ผมแรงไปหน่อย
นั่งหน้าเลย
รถสีชมพู ถ่ายป้ายยังไม่ให้เห็น เหมือนอะไร นี่ไง เฉลย ฟูจิเมืองเลย อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวของภูป่าเปาะนะคะ ถือนี่ตรงนี้คือจุดที่หนึ่ง มันจะมีทั้งหมดคือสี่จุด เขาบอกว่าจุดที่หนึ่ง สอง สาม รถขึ้นถึง ส่วนจุดที่สี่ต้องเดินขึ้นไปเอง ทางเดินก็จะประมาณสองร้อยเมตร แบบชันๆไปดูพระอาทิตย์ตกไม่ทัน
โอเค ไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกไม่ทันถึงแล้วครับจุดที่สอง
จุดชมวิวจุดที่สองของภูป่าเปาะ
เออเห็นแม่น้ำด้วยเห็นบึกไหม
คือ
อ่างเก็บน้ำหรือสักอย่าง
อารมณ์คล้ายๆเหมือนไปดูฟูจิที่ญี่ปุ่นเนาะ คือ
อืม
คือจะจะดูฟ้าเคลียร์ๆนี่ก็ยาก อุตส่าห์ไม่ขึ้นมาเช้าๆ คิดว่าเช้าๆไม่น่าจะเห็นชัดอย่างนี้ด้วย เห็นสันเขายาวๆที่อยู่ข้างหลัง ภูเขาไฟฟูจิตรงนี้ไหมคะ อันนั้นก็คือภูหลวง เขายอดตัดอนโนน ส่วนภูกระดึง อยู่ทางซ้ายนี้ห่างจากตรงนี้ประมาณสักยี่สิบกว่าโล ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวจุดที่สามของภูป่าเปาะนะคะ ซึ่งก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปตรงนี้ ซึ่งพอขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นจุดที่สี่ของเขา
เดินประมาณเท่าไหร่นะ
สองร้อย เมตร
ไป
ทางชันๆ <sighs> ตอนนี้เราก็กำลังไต่ขึ้นไปในจุดที่สี่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงสิบนาที เราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก ทางเดินขึ้น ก็จะประมาณนี้ โอ้ย เดี๋ยวจะให้ดู เต่าก็ค่อยๆเดินมา อย่างช้าๆ หายใจไว้ กลับมายืนที่เดิม เราเมื่อกี้เรากำลังจะพาขึ้นไปจุดชมวิวจุดที่สี่ใช่ปะ ซึ่งมันจะต้องเดินทางชันๆประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร ในขณะที่กำลังเดินเดินอยู่ มีคำถามของใครบางคนถามมาว่า มันภูเขาเดียวกันไหมที่เราจะมอง
ข้อที่สองพระอาทิตย์ดวงเดียวกันไหมที่เราจะไปถ่ายรูป ถ้ามันใช่ ทำไมจะต้องเดินขึ้นไปให้เหนื่อย
กลับมาจุดที่สองดีกว่า ดูสิ สีท้องฟ้า เราให้ดูภูเขาไฟฟูจิของเราอีกอันหนึ่งตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที พระอาทิตย์ก็ได้ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว ยังคงเหลือแต่ยอดเขาฟูจิเมืองเลย ให้เห็นแบบลางๆ เฮ้ย สวัสดีตอนเช้า หนาวมาก เพิ่งจะออกมาตอนแดดออก จริงๆเมื่อเช้าตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งแล้วล่ะ แต่ว่า <laughs> มันออกมาไม่ได้ <laughs> มันลุกไม่ได้ มันหนาวมาก เมื่อคืนอุณหภูมิไม่น่าจะถึง น่าจะเป็นเลขตัวเดียวเนอะ เราก็ประมาทความหนาว ไม่ได้เอาเสื้อหนาวอะไรมาเยอะ แต่ว่ารู้ไหมว่า <laughs> เมื่อคืนใส่กี่ชั้น <laughs> อันนี้หนึ่งใช่ป่ะ อันนี้สองใช่ป่ะ มีข้างในอีกนะ <laughs> ข้างในเป็นแขนยาวด้วยนะ ยังแบบนอนแล้วแบบสั่นนะ ต้องเอาผ้าห่ม ผ้าห่มที่ติดมาในรถน่ะ มาห่มอีกผืนหนึ่งกับผ้านวมของเขาอีกหนึ่งอัน ยังหนาวนอนไม่หลับ
ไปกินข้าวเช้ากัน
กินข้าวดีกว่า พูดมาก
เช้านี้เราก็มากินอาหารเช้า ข้าวต้ม กับอากาศเย็นๆ
ต้มแล้วก็ มีน้ำส้ม แล้วก็มีส้ม ขนมปังยังไม่ถึงคิว ได้เวลาเช็คเอาท์ออกจาก นอนนิ่งอิงดาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับผ่านสวนหินผางาม แล้วก็น้ำตกเพียงดิน เพราะฉะนั้นอย่าผ่านอย่างเดียว เดี๋ยวเราต้องไปเดินด้วย หลังจากนั้นเราก็จะไปที่เชียงคานกัน อากาศตอนนี้ก็กำลังเย็นๆ ตอนนี้สิบโมง ป่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนหินผางามนะคะ หรือที่เรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทย อยู่ห่างจากที่พักของเรา ขับประมาณสามนาทีเอง
ถ้าถ่ายรูปหนึ่งนาทีนั่งนั่งตรงนี้ถ่ายรูปไปสบาย
โอเคครับ หน้าต่างก็ไม่มีครับ อากาศเย็นมาก
ตรงนี้คือ สวนหินผางาม ไม่เชื่อก็อ่านป้ายดูเลย <laughs> ก็จะเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปป้ายเป็นที่ระลึกเนอะ ถ้าเรามาถึงตรงสวนหินผางามนะคะ พอตอนจอดรถเสร็จแล้วเราก็ต้องมาติดต่อทางจุดทำการเขาที่ทำการเขาก็จะให้เรามาขึ้นรถ เพื่อจะมาตรงจุดนี้รถส่วนตัวเข้าไม่ได้นะคะ วันนี้เราก็มารถเบนซ์เปิดประทุนเลยค่ะ
ไม่ได้เปิดประทุนเปิดหน้าต่าง
เปิดรอบเลยเนอะแล้วก็ค่าค่าเข้าอ่ะ
ค่าเข้า
ก็คือกรุ๊ปละหนึ่งร้อยบาท ส่วนค่ารถเนี่ยก็คือคนละสามสิบบาท
โอเคป่าเดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้จะเป็นทางเดินแค่หนึ่งร้อยเมตร ใครอยาก adventure มากๆก็ไปอีกทางหนึ่งก็คือห้าร้อยเมตร
แต่จุดชมวิวคือจุดเดียวกัน
วัน จุดเดียวกัน แต่วันนี้ชุดไม่พร้อมร้อยเมตรพอ
นี้ก็จะมีบันไดรวมๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดขั้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงที่หนึ่งเราจะเรียกว่าเนินท้อแท้ค่ะ
โอ้ ตาแต่
เพราะบางท่านแค่มองเห็นบันไดก็จะเริ่มท้อนะคะ
ไปเถอะลงเถอะ
ต่อค่ะ
อ่า ส่วนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สองนะคะ ช่วงที่สองเราจะเรียกว่าเนินล่อแร่
เออ <laughs> เนินที่สาม <laughs> ช่วยด้วย <laughs> ไปต่อ นี้
ชอบนะคะ
ถึงจุดที่สามแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้เนินที่สาม ตรงนี้เราจะเรียกว่าเนินลิ้นห้อย
โอ้โห
ห้อยหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้
เปลี่ยนใจลงเถอะ
<laughs> อันนั้นจะเป็นจุดที่อะไรนะห้าร้อยเมตร
อ่า เป็นเส้นทางฝั่งที่เดินเท้าเข้ามานะคะ ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
ค่ะ ก็จะบรรจบบรรจบกันตรงนี้
อ่าเป็นเส้นทางฝั่งธรรมชาติก็จะมาถึงจุดชมวิวที่นี่เหมือนกันทุกกลุ่มค่ะ
อ่า
ขึ้นมาจาก จุดที่สามเนิน ลิ้นห้อย มาจนถึงจุดชมวิวแล้ว
เขารูปแปลกๆนะเป็นหินรูปแปลกๆรูป
อืม แหลมแหลมแบบ
พวกนี้มันจะเป็นหินปูนค่ะ พวกนี้จะส่วนมากก็คือเกิดจากพวกน้ำฝนกัดเซาะนะคะ
อ๋อ
ทำให้เกิดร่องเกิดหลุม
อืม
เพราะว่าฝนมันมีฤทธิ์เป็นกรด
อ๋อ
มาเจอกับหินปูนก็ทำปฏิกิริยากัดกร่อน
ฝนกรดอืม
อ่า ด้วยความที่ถูกกัดเซาะแล้วหินก็มีรูปร่างต่างกันไป ความหนาแน่นก็ต่างกัน เขาบอกหินนี้ หินให้ทายว่าหินอะไร
อืมเหมือนระฆังเลย
หินระฆังดังเงงาง เนี่ยข้างในเขาบอกข้างในกลวง ก็เลยมีเสียงสะท้อนแบบนี้
มีมีไหม
ไม่ได้ อันนั้นแน่น
อ๋อ
อันนั้นแน่น
อันนั้นเสียงตบมือ
เลยจากตรงสวนหินผางามขับมาอีกนิดเดียว
สี่นาที
<laughs> ก็จะมาเจอน้ำตกเพียงดิน เขาบอกว่าชื่อเพียงดินเพราะว่า <laughs> ก็อยู่กับพื้นดินตรงนี้เลย ไม่ต้องแบบเดินไปไหนไกล รถเข้าถึงค่ะ จอดปุ๊บก็เดินข้ามถนนมาได้เลย